สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมป่านะคะต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่ซิซิลี่ใช้เกตมุ่งไปหามิรันดาที่ตกอยู่ในอันตรายนั้นมาเรียช่วยสนับสนุนทีรู้แล้วโธ่มิรันดาก็ประมาทหรอแค่นี้ฉันก็เต็มกลืนแล้วอยู่เฉยๆนะมิรันดาไม่ใช่นักเวทนี่นาคงไม่คุ้นกับการใช้อุปกรณ์เวทมนต์ปุบปับเพื่อใช้ป้องกันถึงอย่างนั้นดูเหมือนจะไม่เป็นไรมากค่อยโล่งอกหน่อยอ้าวเสร็จแล้วล่ะขอบใจมากซิซิลี่มิรันดาได้รับการรักษาเสร็จก็รีบมุ่งไปหาจอมมารที่ทำร้ายตัวเองเช่นเดียวกับบาริสเมื่อกี้แล้วร่วมมือกับมาเรียโค่นจอมมารได้ตนหนึ่งโดนโค่นง่ายๆอีกแล้วไม่สิเมื่อเทียบกับพวกจอมมารสามัญชนที่ต่อสู้ก่อนหน้านี้จอมมารพวกนี้เก่งกว่าจริงๆทว่ากลับไม่ได้เตรียมแผนรับมือการต่อสู้คราวก่อนเลยหลักฐานนั้นคือโดนโค่นโดยมาเรียกับมิรันดาที่ปล่อยกลยุทธ์ง่ายดายขนาดนี้วันก่อนถ้าจะไม่ผิดจอมมารชื่อเซสบอกว่าเจ้าพวกนี้เป็นอดีตทหารกลุ่มคนแบบนั้นจะมาต่อสู้โดยไร้แผนการงั้นหรอแบบนั้นราวกับเหมือนปรารถนาความพินาศของตัวเองเลยสายตาชินมองเห็นเป็นอย่างนั้นปรารถนาความพินาศหรอจ๊ะหลังรักษามิรันดาเสร็จซิซิลี่กลับมาข้างๆชินแล้วเอ่ยเสียงสับสนไม่ได้พูดอย่างมั่นใจหรอกแต่ว่าพวกออกตระหนักถึงการต่อสู้คราวก่อนครั้งนี้เลยนึกหาแผนมาคลี่คลายสถานการณ์ติดพันดังกล่าวแน่นอนพวกชินนึกว่าพวกจอมมารก็น่าจะคิดมาเช่นกันแต่ว่าพวกจอมมารมาที่นี่โดยไม่ได้เตรียมแผนรับมือเลยคงไม่นึกว่าจะโดนเล่นงานฝ่ายเดียวแบบนี้เรากลับอยากโดนโค่นหรอจ๊ะอ่าตาฉันเห็นเป็นแบบนั้นน่ะตอนนั้นจิตตอมประกาศว่าจะทำลายโลกพอคิดอย่างนั้นเขาไม่น่าจะยอมเสียตัวมาจำนวนน้อยอย่างจอมมารง่ายๆแบบนี้อืมคิดอะไรกันแน่นะดีใจอยู่ดอกที่ปราบจอมมารได้อย่างราบรื่นแต่ว่าอ่านเจตนาของจิตตอมไม่ออกเลยเอ๊ะชินคุงขณะที่กำลังกุ้มใจเรื่องการเคลื่อนไหวที่ไม่อาจเข้าใจได้ของพวกจอมมารก็เห็นจอมมารตนหนึ่งมุ่งหน้ามาทางนี้ชินวอลฟอร์ดเอาหัวนั่นมาซะเจ้านี่ด้วยหรอบุกมาตนเดียวโดยไม่ได้ร่วมมือกับใครจอมมารยิงเวทมนต์มาซึ่งๆหน้าชินเลยป้องกันด้วยบาเรียพลังเวทข้างหลังว่างแน่โอ้ยังมีอีกตนอยู่ข้างหลังหลอกหลอชินคิดไม่ได้ว่างสักหน่อยค่ะอะไรกันเวทมนต์ของจอมมารที่จู่โจมจากด้านหลังถูกขัดขวางด้วยบาเรียพลังเวทของซิซิลี่จอมมารจู่โจมมาสองตนแต่ทางนี้อยู่กับซิซิลี่สองคนเหมือนกันไม่มีทางเผยช่องโหว่ง่ายๆหรอกขอโทษนะซิซิลี่ช่วยรับมือจอมมารนั่นที เข้าใจแล้วจ้ะก่อนอื่นต้องจัดการจอมมารตรงหน้าชินเหวี่ยงไวเบชั่นซอสไปแต่โดนจอมมารหลบได้อย่างหวุดหวิดคงรีบร้อนหลบเลยทำให้เสียหลักจังหวะนั้นเองชินก็ยิงเวทมนต์ใส่เวทมนต์นั้นโดนขัดขวางด้วยบาเรียพลังเวทของจอมมารแต่ว่า รับมือไม่ไหวแล้วใช่ไหม ชินบุกเข้าไปประชิดจอมมารขณะที่จอมมารพยายามใช้บาเรียพลังเวทป้องกันเวทมนต์ของชินจากนั้นจึงเหวี่ยงไวเบชั่นซอสอีกครั้งการโจมตีของไวเบชั่นซอสไม่อาจป้องกันได้ด้วยบาเรียพลังเวทจอมมารตนนั้นโดนฟันไปโดยง่ายดาย งะง่ายขนาดนั้นเชียวจังหวะที่จอมมารอีกตนกำลังตกใจ ชินฉวยโอกาสขยับไปทางนั้นต่อและคว้าแขนของจอมมารจับทุ่มก่อนกดตัวมันไว้กับพื้นกะแก เฮ้ยเป้าหมายของพวกนายคืออะไรกันทำไมถึงบุกมาแบบไม่มีแผนการระหว่างที่กำลังกุ้มใจไม่รู้เป้าหมายของจิตอมก็มีจอมมารบุกเข้ามาจู่โจมพอดีชินเลยลองถามดูตรงๆแต่ไม่คิดว่าจะยอมบอกกันง่ายๆหาเป้าหมายคือฆ่าพวกแกอยู่แล้วสิผลลัพธ์คือนี่นะหรออ่อนหัดสิ้นดี หนวกหู จิตอมไม่ได้บอกแผนการกับพวกนายเลยหรอบุกมาแบบไร้ความหมายแบบนี้จะได้อะไรขึ้นมา ใครจะไปรู้ความคิดล้ำลึกของท่านจิตอมพวกริ้วล้ออย่างพวกเราไม่เข้าใจหรอกถ้าอย่างนั้นไม่ได้ถูกสั่งให้ทำตามแผนอะไรจริงๆงั้นหรอ นึกว่าพวกเขาจะถูกสั่งให้ดำเนินแผนการบางอย่างพวกชินอาจแค่โดนหลอกล่อให้ไปติดกับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ แต่ถ้าอย่างนั้นเป็นแค่หมากใช้แล้วทิ้งหรอโดนสั่งให้ไปสู้แล้วโดนปราบกันอย่างน่าเวทนาต่อให้เป็นคำสั่งของจิตอมแต่ทำแบบนี้กับลูกน้องตัวเองตอนที่คิดอย่างนั้นพวกแกเด็กที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมอย่างพวกแก จอมมารที่โดนกดไว้กับพื้นเริ่มรวบรวมพลังเวทปริมาณมากไม่เข้าใจความรู้สึกของพวกเราหรอกหรือว่าเจ้านี่คิดจะทำให้พลังเวทปั่นป่วนเพื่อระเบิดตัวเองงั้นหรอชินรีบปล่อยจอมมารแล้วใช้ไวเบชั่นซอสฟันปิดชีพจอมมารเวลาเดียวกันนั้นพลังเวทที่จอมมารรวบรวมไว้ก็สลายตัวไปเกือบไปอีกนิดเดียวจะเกิดระเบิดลูกใหญ่แล้วเด็กอย่างพวกแก จอมมารพึมพำแบบนั้นก่อนจะหมดลมหายใจ การถามตอบเมื่อกี้ผลสุดท้ายแม้จะพูดอย่างชัดเจนไม่ได้แต่ชินมั่นใจได้แล้วเจ้าพวกนี้ไม่ได้รับรู้แผนการมาจากจิตอมเลยแต่เนื่องจากเป็นคำสั่งของจิตอมเลยออกมาสู้กับพวกชินคำสั่งนั้นราวกับว่าแต่กลับลงมือโดยไม่นึกสงสัยในคำสั่งที่ว่าเลยเจ้าพวกนี้มันอะไรกันชินคุงไม่เป็นไรนะจ๊ะขณะที่กำลังพรั่นพรึงต่อความสัมพันธ์นายบ่าวแสนบิดเบี้ยวระหว่างชิตอมกับพวกจอมมารซิซิดี้ก็วิ่งเข้ามาหาชินโธ่ จับตัวจอมมารแล้วไปถามอย่างนั้น อ่ะอือขอโทษทีแต่เพราะแบบนั้นถึงได้รู้ เอ๋จากบทสนทนานั่นหรอจ๊ะอืมไม่ได้พูดออกมาชัดเจนแต่มั่นใจได้จากสถานการณ์ในเวลานี้และคำพูดของจอมมารตนนั้นเจ้าพวกนี้โดนชิตอมสั่งให้มาตายมาไม่จริงไม่น่าเชื่อว่าจะออกคำสั่งแบบนั้นกับลูกน้องของตัวเองซิซิดี้ตะโกนว่าไม่อยากเชื่อฉันเองก็ไม่อยากเชื่อแต่ว่าส่งออกมาสนามรบโดยไม่มีแผนการอะไรเลยแบบนั้นเหมือนกับส่งให้มาตายเลยไม่ใช่หรออีกอย่างคำพูดของจอมมารตนนั้น เจ้าพวกนั้นก็ดูเหมือนจะไม่สงสัยคำสั่งนั้นเลยพอโดนบอกให้มาตายก็ยอมตายด้วยความยินดีภาพนั้นราวกับเทิดทูนบูชาซีซิดี้รู้สึกแบบเดียวกับชินอืมเทิดทูนบูชาชิตอมราวกับเป็นพระเจ้าระหว่างที่ชินกับซิซิดี้พูดคุยกันแบบนั้นพวกจอมมารก็ทยอยโดนพวกออกปราบไปเรื่อยๆจริงอยู่ว่าเป้าหมายของพวกชินคือทำลายล้างจอมมารปราบไม่ให้เหลือแม้แต่ตนเดียวแต่ไม่คิดว่าจะบุกเข้ามาเหมือนยอมตายแบบนี้เรื่องนั้นทำให้ชินรู้สึกแปลกใจอย่างมากยิ่งถ้าพวกจอมมารสนับสนุนชิตอมอย่างไม่ลืมหูลืมตาขนาดนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเรื่องที่จู่ๆชิตอมมาประกาศท้าต่อสู้ตัดสินเต็มรูปแบบก็ด้วยรู้สึกว่าแตกต่างกับพฤติกรรมที่ผ่านมานะแตกต่างกับที่ผ่านมาหรอจ๊ะอืมจอมมารที่เราปราบไปตอนแผนการบุกเขตจอมมารคราวก่อนบอกว่าชิตอมไม่ยอมทำอะไรเลยหลังจากทำลายจักรวรรดินั่นสินะจ๊ะคนที่เข่นฆ่าประชาชนทุกคนของอาณาจักรมหาอำนาจอย่างจักรวรรดิบูสเฟียหลังจากนั้นกลับไม่ยอมทำอะไรเลยก็ถือว่าน่าแปลกแต่นั่นพอเป้าหมายของจิตอมคือความพินาศของจักรวรรดิพอทำสำเร็จแล้วเลยไร้เป้าหมายชินคุงกับองค์ชายเคยคุยกันว่าแบบนั้นไม่ใช่หรอจ๊ะใช่เพราะงั้นเลยคิดว่าพอล้อมเมืองหลวงจักรวรรดิเก่าล้อมเมืองแห่งมารและคอยจับตามองเอาไว้ก็น่าจะจบแล้วแต่ว่าพวกจอมมารที่จนถึงตอนนั้นนึกว่าจะเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของพวกจอมมารสามัญชนอยู่เงียบๆพลันมีการเคลื่อนไหว หลังเล่นงานคุณเยคาเตริน่าเพื่อแยกชินออกจากพวกออกก็พยายามเข้ามาทำลายพวกออกและศึกตัดสินในครั้งนี้ทำไมจู่ๆชิตอมถึงมีการเคลื่อนไหวหากไม่มีเป้าหมายก็น่าจะอยู่เฉยๆแบบนั้นไปสิเรื่องนั้นคงพูดได้แค่ว่าเพราะเป็นจอมมารก่อนหน้านี้ซิซิดี้เคยได้ยินคำประกาศก้องของชิตอมบอกว่าหลังจากร่างกายกลายเป็นแบบนี้มนุษย์ก็ลดขั้นไปเป็นแค่ตัวตนไร้ค่าเขาเคยพูดอย่างนั้นดังนั้นมนุษย์ไม่มีทางเข้าใจความคิดของจอมมารคงอยากจะพูดแบบนั้นคราวนี้เองก็ไม่ได้จะยึดครองโลกแต่บอกว่าจะทำลายแค่คิดอยากทำลายมนุษย์ขึ้นมากระทันหันซิซิดี้จะคิดแบบนั้นก็พอเข้าใจได้แต่ว่า อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ฉันคิดว่าไม่ใช่ชอบกล หมายความว่า จิตอมจะคิดแบบนั้นถึงแม้จะไม่เข้าใจก็ยังพอยอมรับได้แต่เจ้าพวกนี้ล่ะรู้ว่าเทิดทูนจิตตอมเหมือนพระเจ้าถ้าเป็นแบบนั้นต่อไปในไม่ช้าพวกเราคงไปถึงตัวชิตอมเจ้าพวกนี้จะยอมให้เป็นแบบนั้นหรอ น่าจะคิดแผนมากกว่านี้แล้วต่อต้านอย่างเอาเป็นเอาตายสินะจ๊ะชิตอมบอกให้พวกจอมมารตายพูดง่ายๆคือผู้ที่ปกป้องชิตอมเหลือน้อยลงไปด้วยเรื่องนั้นเจ้าพวกนี้ที่เทิดทูนบูชาชิตอมเป็นพระเจ้าจะยอมหรอ เรื่องแบบนั้นไม่น่าเป็นไปได้ แต่เจ้าพวกนี้ยอมทำตามคำสั่งชิตอมหมายความว่า ยังไม่รู้อะไรชัดเจนเท่าไหร่ทว่าข้อสันนิษฐานนี้ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนมากนักเรื่องนั้นคือ บางทีอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นในหมู่พวกจอมมารไม่อย่างนั้นก็ไม่อาจเข้าใจสถานการณ์นี้ได้ไม่ได้หมายความว่าอยากให้พวกชินต่อสู้กันอย่างยากลำบากแต่นี่มันง่ายเกินไป ถึงกระนั้นนี่เป็นเพียงการสันนิษฐานจะมีวิธีดึงคำยืนยันออกจากปากจอมมารหรือเปล่านะลองไปจับจอมมารอีกครั้งดีไหมนะไม่ได้จ้ะชินเผลอพูดสิ่งที่คิดออกไป ซีซีดีได้ยินเข้าจึงตอบปฏิเสธทันควันเพราะเธอยังโมโหเรื่องที่ชินจับจอมมารเมื่อครู่แต่เมื่อกี้นี้ก็พูดเรื่องที่ช่วยให้ตั้งข้อสันนิษฐานได้หลายอย่างอาจได้รับคำยืนยันสำคัญบางอย่างมาอีกพอคิดอย่างนั้นชินทำท่าจะเกลี้ยกล่อมซีซีดีแต่ว่า ไม่จ้ะพอได้ฟังคำพูดของชินคุงทำให้ฉันเองก็รู้ว่าการถามจอมมารเป็นวิธีการไม่เลวแต่ว่า ซีซีดีพูดแบบนั้นก่อนจะมองไปยังทิศที่กลายเป็นสนามรบจำนวนเอ๊ะเมื่อกี้คุณโทนี่จัดการไปหมดแล้วจ้ะแย่ละสิน่าจะเคลื่อนไหวเร็วกว่านี้อีกสักนิดชินคิดอืมเกิดปัญหาขึ้นกับฝั่งจอมมารหรอ เออแต่ไม่มีหลักฐานนะถ้างั้นสงสัยจะใจร้อนไปหน่อยที่โค่นทิ้งไปหมดออกกลับมาหาพวกชินหลังโค่นพวกจอมมารจนหมดพอบอกข้อสันนิษฐานเมื่อกี้นี้ให้ฟังเขาก็ครุ่นคิดอย่างจริงจัง เปล่าไม่ใช่หรอกฉันแค่ฉุกคิดช้าไปเอง แต่ว่านะเราเองก็นึกไม่ถึงช่วยไม่ได้หรอกอยู่ระหว่างการต่อสู้นี่นา ออกต่อสู้กับจอมมารอยู่แนวรบหน้าสุดคงยากที่จะสู้ไปพลางคิดไปด้วยชินไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เท่าไหร่เพราะพยายามให้ทุกคนได้ต่อสู้กันเองแถมมีหน้าที่ปกป้องซีซีดีผู้เป็นกุญแจสำคัญด้านการรักษาไม่ได้ดูถูกจอมมารหรอกแต่เชื่อใจทุกคนและอยากดูว่าแผนการรับมือที่คิดกันมานั้นจะได้ผลจริงๆหรือเปล่าผลลัพธ์คือรู้ว่าทุกคนสู้กับจอมมารได้ด้วยกำลังเหลือเฟือชินจึงถอยก้าวหนึ่งมาเฝ้ามองการสู้รบโดยไม่ต้องออกไปแนวรบหน้าสุดทำให้สามารถมองท่าทีของพวกจอมมารโดยปราศจากอคติแต่พอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกจริงๆด้วย เอ๋ไม่ใช่ว่าแผนการของพวกเราได้ผลหรอ ไม่ได้สังเกตเลยว่าท่าทีของจอมารดูแปลกๆออกเข้าใจคำพูดชินแต่อลิสกับลินดูเหมือนจะไม่ได้เข้าใจเลยฉันเองก็คิดว่าน่าจะเป็นผลจากการฝึกพิเศษผมด้วยครับข้าน้อยก็เหมือนกันขอรับโทนี่ทอและยูเลียสก็เห็นด้วยกับอลิสไม่สิเรื่องนั้นมีแค่ชินที่สังเกตเห็นไม่ใช่หรอ มาเรียพูดถูกระหว่างการต่อสู้แบบนั้นไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนั้นหรอกต้องพยายามแทบตายเพื่อเอาชีวิตรอดมิรันดาเห็นด้วยกับคำพูดของมาเรียจังหวะที่คิดว่ามีความเป็นไปได้อีกอย่างแล้วมองยูริมาร์คและโอลิเวียก็เห็นว่าต่างพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของมิรันดาทุกคนท่าทางดูกังวลใจที่ไม่ได้สังเกตเห็นท่าทีของจอมมารไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้น่ามันแค่ความรู้สึกของฉันคนเดียวไม่มีหลักฐานอะไร อย่างที่ออกพูดไปแล้วให้มาตั้งข้อสังเกตระหว่างต่อสู้เสี่ยงชีวิตคงทำไม่ได้ชินจึงช่วยพูดอีกแรงว่าไม่จำเป็นต้องใส่ใจ หรือต้องบอกว่าขืนมัวคิดเรื่องนั้นระหว่างต่อสู้กับจอมมารอาจทำให้พลาดท่าไม่ได้ฉุกคิดน่าจะดีกว่าสรุปแล้วจอมมารที่ปรากฏตัวขึ้นตรงนี้พินาศหมดแล้วเดินหน้าต่อกันเถอะจริงด้วยนะตามที่ได้ยินพวกมันพูดก่อนเปิดศึกเหลือแค่พวกระดับหัวหน้าแล้วอืมอีกแค่ก้าวเดียวก็จะถึงฉากสุดท้ายแล้วทุกคนพยักหน้าให้กับคำพูดของชินกับออกดูเหมือนจะสับเปลี่ยนความรู้สึกได้อย่างราบรื่นด้วยเหตุนี้พวกชินจึงลอดผ่านประตูของเมืองหลวงจักรวรรดิเก่าหรือก็คือเมืองแห่งมารว่าแต่ไม่มีวี่แววของอะไรจริงๆนะพอเดินไปในเมืองแห่งมารไร้ผู้คนออกพึมพำเบาๆเช่นนั้นขึ้นมา เมืองใหญ่ขนาดนี้ดันว่างเปล่าแบบนี้ยิ่งรู้สึกผิดปกติเลยนะที่นี่ประชาชนทุกคนโดนเข่นฆ่าใช่ไหม เมืองขนาดมหึมาอย่างเมืองหลวงของอาณาจักรมหาอำนาจเงียบกริบไร้ซุ้มเสียงนำซ้ำเหตุผลนั้นเป็นเพราะประชาชนทุกคนโดนเข่นฆ่าจนเหี้ยนแค่คิดแบบนั้นก็ทำให้รู้สึกว่าน่าสะพรึงแล้วมาเรียเองก็โดนบรรยากาศนี้ครอบงำรีบออกจากที่นี่เถอะจังหวะที่พูดอย่างนั้นมีแผ่นไม้โดนลมพัดจนล้มเสียงดังเธอคงตกใจเสียงนั้นมาเรียจึงกรีดร้องย่อตัวลง หืมมาเรียไม่ถูกกับเรื่องพวกนี้หรอ ชะใช่ผิดหรือไง เปล่าแค่รู้สึกผิดคาดน่ะขอบอกไว้ก่อนนะถ้ามาแกล้งกันโดนยิงเวทมนต์ใส่จริงๆแน่ถึงรู้ว่าไม่ได้ผลฉันก็จะยิง ละรู้แล้วไม่สิฉันไม่ทำเรื่องพรรค์นั้นในที่นี้หรอกน่า แน่นะใครจะไปทำเรื่องนั้นในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้อีกอย่างผู้คนหลายหมื่นคนที่อยู่ที่นี่ไม่สิดูจากขนาดเมืองน่าจะมีเป็นแสนหากไปทำเรื่องนั้นในสถานที่ที่มีคนตายมากมายขนาดนี้ถือว่าลบหลู่สุดๆเรื่องแค่นั้นชินแยกแยะออกหน้า ชิน เมซิน่า เลิกล้อเล่นแค่นั้นเถอะ มะไม่ได้ล้อเล่นสักหน่อย มาแล้ว มาเรียโดนออกเอ่ยปาม เลยทำท่าจะเถียงกลับ แต่คำพูดหลังจากนั้นของออกทำให้เฉลียวใจจึงมองไปข้างหน้า ปลายทางสายตานั้น บนอาคารที่กลายเป็นซากตึกร้าง ผู้ที่อยู่ตรงนั้นคือ นายเซส จอมมารผู้ถูกเรียกว่าเซสในตอนนั้นนั่นเอง เซสปรากฏตัวเบื้องหน้าพวกชิน ข้างๆกันนั้นมีจอมมารอยู่อีกตน พวกชินไม่เคยเห็นจอมมารตนนั้น ในที่สุดก็มาถึงตรงนี้แล้วหรอ เฮ้อ แย่จังเลยนะครับ ความลำบากลำบนที่ผ่านมาสูญเปล่าหมดเลย เซสพูดด้วยท่าทีบอกไม่ถูก แต่คนข้างๆกลับมีท่าทีหล่อแหละไม่เอาจริงเอาจัง ยินดีที่ได้รู้จัก Ultimate Magician ทุกคน แต่ฉันไม่ได้เจอหน้ากันครั้งแรกหรอกนะ ว่าไงนะ ไม่ใช่ครั้งแรก แต่กลับยินดีที่ได้รู้จัก หมายความว่าไง หรือว่า โอ้ รู้ตัวแล้วหรอ ที่ผ่านมาคอยจับตาดูพวกนายมาตลอด แต่กลับไม่รู้ตัวกันเลย ช่างเป็นงานที่สบายจริงๆ ชินเขม่นใส่จอมาที่มองมาทางพวกชิน ด้วยสีหน้าเหมือนดูถูกอยู่ข้างๆเซส เจ้านี่จับตาดูพวกชินมาตลอด หมายความว่าผู้ที่คอยเคลื่อนไหวลับๆหลายอย่างอยู่เบื้องหลังคือเจ้านี่ นั่นแปลว่า แกคือคนร้ายตัวจริง ที่พยายามฆ่าคุณเยคาเตริน่างั้นหรอ ปกติต้องรู้อยู่แล้วสิ เฮ้อ นึกว่าจะไปได้สวยแท้ๆ นั่นมันอะไรกัน ทั้งสื่อสารระยะไกลกับเวทมนต์เคลื่อนย้าย ขี้โกงชะมัด แก โอ้ อะไรกัน โมโหหรอ แง่สิ เจ้านี่ พยายามฆ่าคนคนหนึ่งแล้วยังจะพูดแบบนั้นอีก เฮ้อ อย่ามาโมโหแบบนั้นสิ คนที่อยากโมโห มันทางนี้ต่างหากเขาคงนึกถึงเรื่องที่โดนชินขัดขวางแผนการ จอมารตนนั้นจึงแสดงท่าทีโมโหขึ้นมากระทันหัน ใจเย็นๆสิ ลอเลน เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้อันดับแรกคือ ต้องทำความปรารถนาของท่านชิตอมให้เป็นจริง เข้าใจแล้วครับ จอมารที่โมโหนั้น เซสเรียกว่าลอเลน นั่นคงเป็นชื่อเขา เซสเอ่ยห้ามเจ้านั่น หรือต้องบอกว่า เมื่อกี้นี้เจ้าเซสพูดว่าความปรารถนาของชิตอม เซสคงได้ยินเสียงชินถึงได้หันมามอง ใบหน้านั้นปราศจากความโมโหหรือเกลียดชัง เขาทำสีหน้าราวกับตัดใจจากทุกอย่าง ข้างๆนั้นลอเลนก็ทำสีหน้าขมขื่น เกิดอะไรขึ้นกันนะ ไม่ได้การ พูดมากเกินไปหน่อย เดี๋ยวสิ ความปรารถนาของชิตอมคืออะไรกัน เซสทำท่าเหมือนจะเลิกพูด ขณะที่ออกส่งเสียงถามกลับ แต่ว่า บอกแล้วไงว่าพูดมากเกินไป ไม่คิดจะพูดมากกว่านี้หรอก เรื่องนั้นใครจะไปยอมฟัง ถ้าอย่างนั้น พูดจบเซตก็ย่อตัวลง ลองใช้กำลังถามดูสิ แล้วพุ่งมาทางพวกชิน ออกเจ้านี่ฉันจัดการเอง นายไปจัดการลอเรนเข้าใจแล้ว ด้วยเหตุนี้ การต่อสู้ระหว่างชินกับเซส และออกกับลอเรนก็เปิดฉากขึ้น แล้วก็ขอจบตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ